เอ๊ะเรากลับมาแบบ Garden Defense กันต่อทุกคนผ่านมาประมาณ สามสี่ วันแล้วหลังจากการอัปเดต map แป๊บหนึ่งนะมันมีอะไรเข้ามาบ้างอะแต่แน่นอนน่าจะเป็นเออในส่วนของไอ้นี่ทุกคนหลังจากผ่านอัปเดตนี้ไปก็คือเขาจะทำการรีสองไอ candy corn ออกไปอืมแต่ว่ายังไงพี่ก็น่าจะใช้หมดแล้วนะคือมัน <laughs> ของมันจำเป็นอะแล้วก็มีตัวละครทั้งสี่เข้ามาใหม่สองตัวละครมีเจ้า Star Foot กับไออ่าเจ้าบรูมสองตัวแล้วก็ตัวนี้มี New Stock ใหม่ก็คือมีตัวละครเข้าใหม่ทุกคนใช้ candy corn ในการซื้อประมาณนี้ตัวละคร สี่หมื่นห้าพัน อ่ะวันนี้ไอ้เจ้า Aurabloom ราคา เก้าพัน candy corn อ่าอ่ะซื้อมาเลยตัวละครมี ดี พี เอส ประมาณเจ็ดร้อย damage เก้าร้อยระยะวงสามารถ cooldown หนึ่งจุดสอง วิใช้เงิน หนึ่งพัน ในการวางวางได้สุดคือสี่ตัว อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ลองเอาตัวละครนี้ไปเล่นในโหมด Endless ดูแล้วกันดูซิว่าตัวละครมันจะสามารถไปได้ทั้งหมดกี่ wave คือพี่ลองเอาเซตนี้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยไปเล่นเล่นได้ประมาณสักสามร้อยสิบ wave มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็ถือว่าไปได้ไกลมากนะทุกคนอ่าเดี๋ยวไปหนึ่งขอเอาตัวละครเข้ามาก่อนอ่าเชอรี่หนึ่งสปริงเกอร์หนึ่งแล้วก็ตัวการต้นเกมไม่น่าจะต้องจำเป็นหรอกมั้งคือพี่จะลองเอาตัวละครไปเล่นดูเฉยทุกคนอืมเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวพี่เอาตัวละครอื่นไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวมันจะเออแพ้ทุกคนแป๊บนึงนะ งั้นเราจะโดนไปแล้วกันอ่ายูโอหนึ่งแล้วก็ ทีนี้ไหมเอาแค่นี้แล้วกันเอาไว้กันต้นเกมอ่ะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเอาเออตัวเอาตัวนี้ไปได้อ่ะอ่ะไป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 ลองเล่นดูอืมโหมด easy ไปสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ยเช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอา auto มาครับแล้วก็กดคูณสองวางเจ้าเชอรี่มาครับต้นเกมช่วงนี้ map นี้อัปเดตแต่ตัวละคร exclusive เข้ามาเนาะมีแต่ตัวละครที่แบบว่าเออยังไงดีอะคือใช้เงินในการซื้ออย่างเดียวเลยไม่มีแบบพวกทำภารกิจแล้วก็ได้ตัวละครมาหน่อยพี่อยากให้มันเป็นแบบนี้มากกว่าคือตัวละครมันก็สุ่มยากอะเข้าใจไหม map นี้ก็ไม่มี lucky ซะด้วยอ่ะวางเพิ่มมาครับอีกหนึ่งตัวแล้วก็รอไปยาวๆอ่ะเดี๋ยวพี่วางตัวนี้มากันต้นเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ไหวทุกคนเอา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 หลุดไปได้ยังไง ฮัลโหล ปึ๊บ อืมโอเคเคลียร์ได้อ่าเนฟเก็บมาเจ็ดร้อยเดี๋ยวพี่วาง ยู เอฟ โอ หน่อยแล้วกันเพราะว่าตัวละครมัน มันอย่างน้อยมันก็เออยังไปได้หลายที่อ่ะอ่ะเคลียร์ไปครับ สามพัน ไหวแล้วแหละอัปเกรดเออ ยู เอฟ โอ หน่อยอืมพันเจ็ดโอเคครับ easy bro อัปเกรด ยู เอฟ โอ เพิ่มอืมพันสามมันมีตัวละคร King Snail ที่มันเป็นหมื่นหนึ่งใช่ไหมเนี่ยหมื่นหนึ่งอื มไหวไหมเนาะถ้าพี่วางตัวละครตัวนี้ไปแบบเพียวๆนี่คือแพ้เลยเนี่ยอ่ะห้าพันอัปเกรดมาครับโอเคน่าจะไหวแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยววางเพิ่ม อัปเกรดมาอันนี้พันสามสามพันห้าพันสองอ่าไหวไหมไหวไหมโอเค easy การเดินเจ็ดพัน ขอเงินเจ็ดพันหน่อยอ่ะอัปเกรดมาครับอืมพี่ว่าเดี๋ยวเราเริ่มวางตัวละครด้วยกันมันจะเออเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทุกคนอ่ะวางเลยครับตอนนี้หนึ่งตัวตัวละครเป็นไงอ่ะคล้ายๆกับคบเพลิงอะเนาะอ่ะอัปเกรดก็ได้คือใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย มาเจ็ดสิบระยะวงสิบเก้าลูกดาไป หนึ่งจุดห้าแปด วิอัปเกรดนะครับค่าต่อไปคือใช้เงิน สามพันแปดร้อย มาสองร้อยห้าสิบระยะวงยี่สิบสามลูกดาไป หนึ่งจุดห้า วิอัปเกรดมาเลยค่าต่อไป หกพัน เพิ่มมาห้าร้อยระยะวงยี่สิบแปดลูกดาไป หนึ่งจุดสาม วิอัปเกรดมาเลยโอ้ยังไม่ตันอีกเหรอค่าต่อไปคือใช้เงิน เจ็ดพันห้า damage คือเก้าร้อยระยะวงสามสิบห้าลูกดาไป หนึ่งจุดสอง วิอัปเกรดมาเลยครับโอ้โหโอเคตันแล้วเรียบร้อยระยะวงนี่คืออิ่มอยู่นะถ้าให้เทียบกับเออตัวอื่นแล้ว <laughs> อ่าตัวไหนไม่ตันตัวนี้อัปเกรดมา แล้วก็นี้ขายทิ้งเดี๋ยววางยูโอไปก่อนทุกคนวางเพื่อความอุ่นใจเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะหลุดโอเคนี่เคได้ครับอ่ะเดี๋ยวพี่วางตัวละครเพิ่มหน่อยแล้วกันมันวางได้สูงสุดคือสี่ตัวใช่ไหมอ่าตัวนี้เพิ่มอีกแล้วก็เดี๋ยวตรงอ่าตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวว่าไงครับเนี่ย สามหมื่นเนาะโอ้โห นี่ wave สามสิบนะโอเคเคได้อันนี้ขายทิ้งแล้วก็นี่ขายทิ้ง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 แล้วก็เดี๋ยววางสปริงเกอร์มามันดูจะไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวพี่วางสปริงเกอร์ไว้นี่แล้วกันถึงไหมโอเคนะ easy อืม wave สามสองอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวพี่วางตัวละครแค่นี้แหละยูโอห้าตัวแล้วก็ไอ้เจ้าเอ่ออะไรวะออโรร่าสี่ตัวกับสปริงเกอร์หนึ่งประมาณนี้ ดูซิว่าตัวละครมันจะสามารถพาพี่ไปได้ทั้งหมดกี่ wave ไปทุกคนเดี๋ยวพี่ เอ เอฟ เค ยาวด้วยกัน ไป เอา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 ห้าสิบ wave ว่าไงครับเหมือนจะไม่ไหวนะ รู้สึกน่าจะมาได้ประมาณห้าสี่ wave ทุกคนน่าจะได้แค่นี้แหละโอ้ตัวละครนี้ไอ้แสนหนึ่งเลยเหรอแสนสามว้าวตัวละครมันเป็นแค่ระดับเออไอ้นี่เฉยๆอะ mythic อะน่าจะเล่นไม่ถึงร้อย wave หรอกมั้งอืมแต่ว่าตรงนู้นก็คือยังเคลียร์ได้อยู่ทุกคนแต่ว่าเออตรงเนี้ยเคลียร์ไม่ได้อ่ะโอเค อย่างน้อยก็เกือบหกสิบ wave อ่ะไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้กันก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุดไม่ได้ฮะ